มามาทุกคนตอนนี้กันแ,แล้วละจ้าพร้อมลงมือเลยเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวเคียงน้ำกันฮะชิได้กินอยู <c oughs> ่บ่มวะกลิ่อันนี้ได้กี่วะครับตะกี้เขาพามากรบอกเลยอีกฮะมันแอบแซบกว่าจ้านะวของข้าวนาะอืมแซ่บกว่าหว,วานมันมันมัน สบายดีทุกคนเมื่อน,นี้พาทุกคนมาหาหน่อไม้อีกแล้วจ้าเมื่อน,นี้ก็มากับน้องมิงน้องเหมียวคือเกาสามคนใ้เฮา,าตอนนี้กันทอดกอน้ำไม้และกำลังแยกย้ายกันหาอยู่ทุกคนเมื่อน,นี้ฮะก็สิไปแกงสุ้มกันคือเกาแต่มาเที่ยวนี้คืออยากสีอึดๆหน่อไม้ามาก,ก็ได้เนะ อึดเลยเป็นน้อำอากาศแห้งบ่แบบมันหนาวนาน้ำหมอกบ่ลงไ,ได้เนาะมาได้จังแหน่งทางนี้แหนงงนั่นเอาไปได้มเออไม่ขอจะไปทางไหนเนาะไม่ขอนั่งกันยังไงไปไปทางผณวันนี้เฮา กอเดียวกอเดียวหลดห่อมาจอดไว้นี่ถ้ามาบัดน,นี้เป็นรูปแบบใหม่ละหายนาก็ได้นามนาแซงมาแล้วทุกคนเอ้ยกำลังกะเกี่ยมเห,หเห็ดหายเห็ดนานาแซง ที่บ้านทุกคนยามนี่เวล่ะหาได้ถ้ายามฝนละหาบ่ได้เนาะเขาเจ้าห่วงนหนอมันให้หนอมขึ้นโตอึดิ๋วบบเห็นสิป็นแท่งตัวอีกมันจนฮักโอ้ยโหดละบ่เห็นมาครับ เบิร์นงบอน,น,นเอื้อยเคยเอาบอลถาห่อเอามื้อนี้มื่สิออกอ,อ,อยู่บ่เนาะจากหาแนวเกาะลง วิธีหาหน่อไม้แบบใหม่วิธีฮักหน่อไม้แบบใหม่ลงจ๊กแหนงแล้วมิง,งแหน่งหนึ่งวิธีหาหน่อไม้แบบใหม่ของสาวมิงเด้อทุกคนเด้ออันนี้นะมันอสูง ไปทางนั้นก่อนอน,นั่นเนาะไปไปหนียวทาอยู่นั่งข้าวัางข้าวส้นข้าวสดนจากสต้น เพื่อนผาบบอมีมือไหนทาบรด้มาอมมอหาอดน,นี้เนาะม,มันหลายเลยทั้งน่ะมือนี้หลดบมีทั้งน่ะมือนี่ได้มาบอกพระเจ้าพี่เจา้า <laughs> เห็นอยู่บอดให้เจ้าเอา้ยขนาดมีบุญมีงานป่านนี่กันยังมีคนมาหาเนาะไม่ไปแกงอยู่เนาะคือ,อว่าแหละแกงย่ามน,นี่พัดเ่อโดยเฉพาะใส่ผักคะเนาะ มีแสงที่นี่เธอบอมีเงาะเธอบอกโมีตอนนี้อือแต่สมัยตะกี้เอ้ยกับเคยพานกันนะทุกคนนี่แต่ว่าอันนี้มันเป็นหมากก้าวเวลามีเลยหมากตาลมอสพนลนโ้นแบบต้นแบบนี้เงาะมี่ไงมันคือบ่มีเดี๋ยวดีนี่งอกวันนี้มิง S <S <S ได้ใช่ได้ค่ะนี่เอาเมื่อผ่าลองเบิงบ่งเบาฮาจากสองหน่อยหาบ้งเนาะอันนี้เอาใส่กระตาค่ะน,นอกด,ดานมีบ่คคะหลายแห้งทุกคนเพราะว่าอยู่แถวนี้นมกปปีกุกกาไปผูบิง่งเนาะคุ พเนนี่เอาเนาะตัวนี้เดี๋ยววะเ,เออพ่อแหละเอาสองสามอันเมื่อผ่ากินลองเบิ่งแต่สมัยยังน้อยนะนะเก็บไปผ่ากินใจมันกินจ้าวม่น้องมิงนาะมาสารตู้ควายเดีมีเอามาตัวนี้บ่ันตัวเอามาเลี้ยงนะ เออคูณคุณเอ้าย่านน้องเมียวเอามาเลี้ยงแล้วเพิ่นเลยให้พ่อเพิ่นเอามาเลี้ยงต่อมันง่ายเลยมันอยากดื้อเนี่ยนะทุกคนกมันปันได้แถวนี้กันเท่านั้น เอาเสื้อสิขาดมั้ยสิได้เบิ่งน้องน้องไม้ใ่แล้วพอ,อ,อดิพ่อ,อดิตัวนี้นะไห <c oughs> นแกนี่น้องไม้เขาก็ได้วางกำลังหนึ่งนี่แหละทุกคนเพ่อตาอ้อ,อ,อ,อมันนี่บ,บได้พ่อแก่ ทางหน้าทางหลังผ่ามักตานผ่านายมักตาลเก็บมาตอนไปหาหนออา้อไม้่ะทุกคนอนีโผอยู่ติดผามาเยตัวนี้มันสิเป็นแบบสิมี่บอเนาะสัดซีมี่ยุ่มมันอันนี้มันยังอันนั้อนอยู่เออมันยังมาไม่ยังเฮ้ย มาลกหอน้อืโอ้ยเออมันถึกมือได้มิ้งเอ้ยฮะโอ้ยบบได้ดอกผ้าแบบนี่บบไดอืมพอดีมันตะเลินใส่มือตัวอยาจ ย่จีนท่านอยากไปกินยำจีนอยู่เวียงเหมียวนะเอานจชโอ้คอยชื่อเลขคอยชื่อคอยีิพาจะไปกินดอกเจยำจีน่ะเอออยู่เวียงเออสังเจียงเอาตัวไอตไอสิได้กินนยู่ อนี้ได้ที่ว่าตะกี้เขาพามากบะ็อกแล้วิอบเมื่อระบบเจ้เจ้าบกินบากตาลนะเธอขอย้อนนี้โอ้ยันดอนกระดอนแะแคเนอะมันคือแขนะ เปิดพิมพ์ส่งส่งพิมพ์ด้วยซ้ำเปิดบุญเปิอนซ่เช้อคนนี้นะเออลองได้เราแหละลองดีออกมาตบมือพร้อมได้แล้วมันนะจะบุ้งวัชสินบอก สิเป็นจาวอยู่บอกมาลุ้นน้ำกันทุกคนเห้ยอโอ้ยแตกกัะจะอ้าเอา้าเอา้เอาวนี่ทุกคน,นเป็นอะไรรสชาติมัน,ม,นมันหวานๆเจียวซีซีเมากันทุกคนน้องมิงเพิ่นผ่ามักตาล กินี่แต่่าข้าเจ้าเวลาข้าเจ้าผ่าข้าเจ้าผ่าแบบผ่านี่ออกแล้วแบบมันจะง่ายนะผ่าอันนี้มันมแซบกว่าเจ้าของข้าวนะแซบกว่าหวานมันมันมาแกะนอาไม้กันจ้าน้อไม้อันนอน,นี่แหละเอาอยู่ในกน้องมิงเ้อทุกคน เอามาเติมกันพอดีได้หลายเติมแกะบัน ไม่ในกอน้ันองเหี่ยวบอกอมีหน่อินี่ะเอาอยู่กอห้อวาวก็ได้เหือพ่อแก่งคนอ่ะอืมแต่ว่ากออยู่แค่มนาหะเราบ,บ่มีเนาะมีแต่กอหลังเฮือน วัวกินเท่าไรมันแห้งปุ๋อมอะตอนนี้กระทรวงพันธสัญญากระทรงพันธสานําคัญสี่ปีเนาะเพิ่นก็ได้ <laughs> นอนเฝ้าผู้เจ้าผู้เข้ายากขันเข้ายากมาแต่แบบในคุ้มในยังมันก็แล่นประหลาดอะไรแม่เออเป็นสัตว์ค่ายๆหมานี่หนะแบบคือเพิ่นเป็นหมานี่ได้เพิ่นไปเล่นนะ่ะควงหูวซึกเพิ่นน่นนะควงหูวซึกเขานี่น่นนะเนาะ เนี่ยก็ะไข่เนี่ไข่นะนะมันจะกินของหวานใช่ไหม,อ,มอยากกินของหวานอ,อยากกินส้มแล้วก็อยากสดแนวฮอนฮอนแบบโซงสีมีแห้งนะในความคิด นั่นแหละก็ก็เอ้ยจังปิดมาค่ะผัดคือว่าเป็นบกฮงเหลือียวตัวยาวตัวยาว,ว,ว,วตัวนอนอ่ะฉันบอก แล้วมันมันเช่าไข่เลยไอีกอีกตัวมันเบื่อยมันเบื่อยเลยว่าตอนเ่ตอนนี้เขาขายแบบเช่าแล้วไข่ดอกมันไม่หนักหัวนะหนักหัวยุเพื่อหะเพื่อห่างกายมันสิฟื้นเนาะมันไม่ธรรมดาอะไรทข่ขายนี่นะทัวร์นี่มันนักนมักมันนักขนาดมันเบี้ยวแบนักแบบก็ยังกินยาอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะกินกินตน ต้องันเลยนปบดแล้วเื่องีกยดบอกเราไปเฮียรถบ้านทามันบ่มีเห็ดหลอกดเห็ดหลอเห็ล็บเกียวเห็ดหล็บอย่ไปสนะ แซ่บแซ่บคกกลามาละตามมักพีห้าวแหงเพชรเด้อค่ะหยา เสียงหมอฝนคักขนาดเลยพูก็ได้ลูกกพอมาข่าวมอ่พูกะพ่อว่าเฝ่านดเฝ้าแม่เพื่อนนะยอยยุเลยนะ เค็มอ่ะพอนะออโบเค็มเ,เอ้อเละตามมาหุงสีสุกแล้วมันมเป็นน,น,นี้มันโดน,น,น,น่ะตามมะฮงเหลืองอนะ่ะสุกเลยเลยนแหละคำทางนายมันจนนันน่นไปเลยน้องมิง <พ><ส>แกงละไม่แกแล้วแล้วทุกคนตับ่อหงส์กแล้วนะมามาทุกคนตอนนี้กันแล้วละจ้าพอมลงมือลยเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำกัน <S 2> <S 2> สี่มือสีมอส่มือน้องมิงน่องเหมียวคือเกามา <S <S เอ้าคนนั่นก็นดีนอนอยู่ผายเออคนเพนนนนิ่น่ะจะมสิตื่นไหเดี๋ยวปวดเนาะ

มี uhm. ่เขาเนิ่งเยอะขนาดนั้นเลยอืมเอืเ้อยนี่แหละมันมันมือได้สับไปเก็บเามันมีแต่ยอดกัะขาดนะก็บริกรขาว่าบันนะเจ้าบริกินบอกใ้กินบุ๋มเป็นน้ำตายอยากคือมันเอียงเนาะแปลงแล้แไง เพดขนาดั่นมีใส่เลือนหมดข้เอข้งดเยเออก็ลืมนะคะมิงก็เป็นเอื้อยค่ะลืมแหละ ต้มเลือดซื้อเลือดมาแล้วค่ะป่าตุนี่นแซ่บกระแซบแท้ๆยังวะต้มเลือดกระมาน้ำหลังก็จุนบือ แซบสีมือน้องมิงน้องเหมียวอ้ามือนี่กาสำหรับคลิปนี้กะสิขอฝากไว้สนนีก่อนเดอ้อคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามซ่องมิวมิวสาวข้ามวดเนี่ยเด้อทุกคนเดอ้อขอขอบใจบ๊ายบาย